พี่น้องเอ๋ย ศาสนาบ่หอนสวยคนทำบุญได้คือเก่า ทักมือแลงมือเศร้าบุญสิได้อยู่บ่เศร้า บุญมือเศร้าเฮาตักบาตรจังหัน ยามกลางวันถวายพระแบ่งเพลงพระสงฆ์เจ้า ยามกลางคืนเฮาเข้าภาวนาบ่ได้ห่าง บ่มีทางสิสวยคำสอนเจ้าศาสนาผู้ฟังเอ๋ย กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการ และท่านผู้ฟัง มื้อนี้ผู้ข้าสรพันธ์ ทีมเพชรนาขาม มื้อนี้พร้อมใจกันมาสวดมีหาคน คนที่หนึ่ง แม่พันทอง คนที่สองแม่ศิวทา คนที่สามแม่นุชลิน คนที่สี่แม่หนูเพียร คนที่ห้าแม่บุญมีคือตัวของผู้ขานี่ล่ะค่ะ กลอนที่จะนำมาสวดมีทั้งหมดสี่กลอน กลอนที่หนึ่งบูชาพระรัตนตรัย มารามาลาบูชาคุณ กลอนที่สองเทิดไทยในหลวงรอสิบ กลอนที่สามลำอิสระ บุญเข่าประดับดิน กลอนที่สี่กลอนกราบลา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยเจ้าค่ะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชาคุณพระพุทธผู้ สูงสุดในโลกา บูชาคุณธรรม ศาสนา ที่สูงส่ง บูชาคุณพระสงฆ์ผู้ ดำรงพระวินัย พระคุณอันยิ่งใหญ่เกิดวิไล พันลนา พระคุณสาวกาศาสดา แห่งโคดม ศีลธรรมและคำสอนประทานพรให้สุขี ทำดี ย่อมได้ดีเป็นสักขี แห่งมงคล ด้วยใจ อันกุศลบันดลให้ทุกท่านเถิด ด้วยใจอันกุศลบันดลให้ทุกท่านเถิด พวกเราเราพระสกนิกร ถวายพระพรในหลวงของไทย พระเจ้าอยู่หัวรอสิบองค์ไม้ พี่น้องชาวไทยดีใจชื่นชม วันที่สามสิบกรกฎาคม พวกเรามาน้อมถวายได้กราบก้ม เป็นมิ่งขวัญชาวไทยพระบรม เสวยสุขสมขึ้นแห่งพระบิดร ชาวไทยชื่นชมยินดี เป็นมิ่งสีคลายความเดือดร้อน บรรเทาทุกข์บำรุงสุขราษฎร น้ำท่วมอาดรท่านก็คงดูแล พระองค์เสด็จมาเหนือใต้อีสาน แห่งกันดารท่านได้ทรงเพื่อแผ่ ตะวันออกตกกลางเทียมแย่ ให้องค์พระมนตรีช่วยแก่และกำลังใจ พระองค์ทรงเห็นความเดือดร้อน อาณาธรเลยทรงห่วงใย ประชาชนพี่น้องชาวไทย เจ็ดสิบกว่าล้านสนใจให้ความเมตตา ท่านทรงตั้งพระนิพพาน จากสืบสานดื่มตามรอยพ่อธรรมา ผลิตผลนั่นคือข้าวกล้า เปรียบเสมือนพฤกษาหล่นมาไม่ห่างไกล ประเทศไทยจะไม่สิ้นคนดี มาคราวนี้ยิ่งทวีความสดใส มีในหลวงของเราพระองค์ไหม ยิ่งรัฐบาลไทยจะช่วยให้เราหายจน จงมาทำความดีเอาไว้ ทำความดีด้วยใจจิตอาสาทุกคน สิ่งตามมาจะพาใจให้สุขล้น ส่งผลความดีแล้วสุขีทั่วกัน มีพระราชดำริให้จิตอาสา หน่วยศีลเข้ามาช่วยหมูป่าออกจากถ้ำ ที่ทำหลวงขุนนางนางนอน เป็นตาอ่อนซ้อนหลายหน่วยงานช่วยกัน โจบาดาลสูบน้ำแข่งเวลา เพื่อให้ทีมหมูป่าออกมาอย่างปลอดภัย ด้วยพระองค์ท่านทรงห่วงใย ขอบคุณน้ำใจที่คนไทยไม่ทิ้งกัน โครงการท่านมีมากหลาย สุดจะบรรยายอยู่ทุกที่ถิ่นสถาน พี่น้องไทยเธอไทยพระผู้บาน สมสุขเกษมสำราญชั่วกาลนิรันดร พี่น้องไทยรวมใจกันทั่วชาติ ขออภิวาทน้อมถวายพระพร พระเจ้าอยู่หัววชิราลงกรณ์ ทรงคลายร้อนร่มเย็นเป็นร่มโพชื่นมา น ขอพระองค์ทรงเจริญ ที่ข้าอยู่เกินพระชนยิ่งยืนนาน เฉลิมฉลองพระเกียรติกรองตระการ พระเกษมสำราญชั่วกาลนานด้วยเถิด โอ้ย โอ้ยละน้อง ลาวาดวงเอ๋ยดวงวิญญาณลอยลองสังขารไล่ลาโลกโชคบ่มีผีนางให้ อาศัยลูกผู้อยู่บ้านบ่ทาน ให้ แม่นสวนบุญ เดนอ เดนอโอ้ยนอ โอ้ยนอ และมาบาดนี้ ก้าวถึงวิญญาณเจ้ามาคอยเอาเข้าหอ รอหาลูกและเจ้าสิมาเข้าเป็นทรงบุญ เหลียวหาลูกพี่พุ่นจนว่าทั่วอาราม ถามผู้มานำกันว่าบ่เห็นลูกหลานเจ้า หรือลูกเมามั่วลิ้นกลางคืนบ่หู ตื่นสันบ่ มาทำบุญคุณแก้วพ่อแม่ตน มื้อนี้เพิ่นทำบุญอยู่จนจนเมื่อสุคนทั่วท้องถิ่นเด้อคำเด้อ ทำบุญเข้าประดับดิน เดือนเก้ามาปีละครั้งแม่พาสร้างแต่เมื่อยัง ลูกแม่เอ๋ยเสียงกองดังอยู่ตึงตั้งโห ตึงตั้งลูกไปอังอยู่ทางใดดี ผู้เพิ่นมานำกันเพิ่นก็เห็นลูกหลานแล้ว หรือลูกย่างขาดของจำเป็นอีหยังโอ้ อีหยังโอ้ โอ้ยลูกเอ๋ยหรือลูกเห็นบ่พอคุณแก้วแม่ผู้ตายคำเอ๋ย ลูกแม่เอ๋ย หมู่ปัญญางอยู่ไล่ไล่หอบเอาสิ่งน้อเอาของทางเงินทองของท่านมากยาป่าปิง แม่ยืนอิงอยู่เสาหัวฟังเสียงหัวเพิ่นห่าวซื่นเพิ่นห่าวซื่น ลูกแม่เอ๋ยแม่สิได้กลับคืน ลูกสไลลืมถิ่มประเพณีปีละเทือปีละเทือ แม่สิได้กลับเมื่อคอยของทานลูกบ่ได้แม่ยืนให้ของน้ำตา โอ้ต้นไปปีหน้าสิมาหาลูกมา วิญญาณ แม่ขอสั่งไป ทำบุญให้ แม่แน่เด้อ โอ้ โอ้ยโน ตั้งใจ ให้พบกันพวกดิฉัน จะขอลา เวลา มาถึงแล้วขอลาแก้วสามประการ อาจารย์ท่านทั้งหลายน้อมถวายคุณพระพุทธ พระธรรมที่สอนไว้ ยกมือไหว้ ขอขมา พระสงฆ์ผู้เมตตา ไว้วันทาขอลาก่อน อาจารย์ผู้สั่งสอนประนมกรสวัสดี จำใจ ไกลกันนี้คิดขามี คานานา ต่อท้ายด้วยวาจาเป็นภาษา พระบาลี อาจารย์ผู้เมตตาจงสุขีทุกท่านเถิด อาจารย์ผู้เมตตา จงสุขีทุกท่านเถิด
เป็นยังไงพี่น้องครับ คันผมเป็น ผู้กำกับการแสดงนี้ฮู้แล้วบาทนี้ครับ ของอำเภอหรือของจังหวัดก็ดีดารา